ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ก็มีประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับเนาะแต่พี่ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมาแจกเพชรในคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้เพชรนะครับคลิปนี้มีการแจกเพชรแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นทางด้านของพันกว่าเพชรแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้ก็ติดตามคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่จะแจกเพชรนะครับเป็นบัตร Garena และบัตร Garena จะอยู่ในคลิปนี้นะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรไงพี่จะไม่บอกนะครับเนาะให้ทุกคนติดตามคลิปเอาแล้วกันนะครับและเราจะมาดูประเด็นดราม่ากันนะครับเนาะก็คือมีนะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเป็นกระแสเลยนะครับก็คือต่อยกล่องก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับเนาะก็คือจะมีกล่องกล่องนึงก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับเนาะมันจะมีกล่องอยู่ตรงกลางนะครับเนาะจะให้เราต่อยนะครับเนาะและมันจะแตกแล้วเราจะได้สิ่งของต่างๆนะครับเนาะแต่มีประเด็นตรงที่ว่า เซิร์ฟนอกนะครับเนาะต่อยไปแล้วได้เพชรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและหลายคนก็ส่งคลิปให้พี่ดูนะครับว่าคลิปนี้ของต่างประเทศนะครับต่อยได้จริงๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าก็ต้องแบบว่ามาหาพี่นะครับเนาะและพี่ก็ต้องได้ไปหาข้อมูลนะครับเนาะว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะก็ข่าวปลอมๆอะไรประมาณนี้มานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับก่อนที่แบบว่าจะส่งอะไรให้พี่ดูนะครับเนาะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดู TikTok แค่หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วส่งให้พี่เลยนะครับเนาะหรือว่าดูที่ไหนมาหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วส่งให้พี่เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็เลยแบบว่าลำบากพี่ไปค้นหาข้อมูลอีกนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่ได้ข้อมูลมาแน่นเปี้ยเลยนะครับเนาะแถมจะมีการแจกเพชรด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่ขอเข้าเซิร์ฟนอกแป๊บนึงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็เข้ามาเซิร์ฟนอกแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้นะครับเนาะก็มีคลิปคลิปหนึ่งประเด็นดราม่าประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือเวลาต่อยกล่องแล้วได้เพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้เพชรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็โซเพชรจริงๆประมาณนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันได้แบบนี้จริงๆหรอนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับก็เลยแบบว่าไปหาข้อมูลมาเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าไปหาธรรมดาเลยนะครับเนาะก็คือลงไปเล่นตัวจริงเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็จับประมาณนี้เลยนะครับเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับเนาะก็คือพี่เล่นตลอดนะครับนี่เลยนะครับพี่ก็ไปค้นหาตลอดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตายโดดใหม่ตายโดดใหม่ไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะไม่ได้นะครับเนาะส่วนเซิร์ฟไทยไม่ต้องนึกถึงไม่มีนะครับเนาะเซิร์ฟไทยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะพี่ก็พยายามนะครับเนาะหานะครับก็คือไม่ได้นะครับเนาะยังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือทำยังไงก็ไม่ได้นะครับเนาะโดดกีตาร์มาก็ไม่ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีนะครับทุกคนเซิร์ฟนอกนะครับเนาะพี่คิดว่า น่าจะเป็นข่าวปลอมนะครับเนาะและทุกคนอย่าไปเชื่อละกันนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้นะครับก็คือคลิปนี้มีในการแจกเพชรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหนี่นะครับเนาะก็ไม่ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็คือพี่พยายามนะครับเนาะเรียกได้ว่าพยายามนะครับเนาะกระโดดลงมาต่อยกระโดดลงมาต่อยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไม่ได้นะครับเนาะทำยังไงก็ไม่ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่านะครับเนาะเป็นข่าวฮือฮากันเลยนะครับพี่ก็พยายามนะครับเนาะสุดท้ายก็ไม่มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็พยายามไปเรื่อยๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพยายามต่อยพยายามซกไปเรื่อยๆนะครับเนาะหรือว่าพยายามที่แบบว่าอยากให้มันได้เพชรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็พี่ใช้ความพยายามนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสองชั่วโมงเลยนะครับเนาะกระโดดกระโดดแบบว่ากระโดดลงมาต่อยกล่องกระโดดลงมาต่อยกล่องไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือไม่ได้จริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทำยังไงก็ไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็ ใช้ความพยายามเยอะมากๆนะครับเนาะที่จริงนะครับเนาะก็จะมีวิธีอยู่นะครับก็คือมีการเฉลยด้วยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามันเป็นแบบการตัดต่อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเขาก็แบบว่าตัดต่อนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีการตัดต่อเพชรใส่ตอนมันโพงมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมาพี่สรุปให้แล้วนะครับก็คือสรุปก็เป็นการตัดต่อของคลิปต่างประเทศนะครับเนาะไม่ใช่แบบว่าไปต่อยแล้วได้นะครับเพราะว่าพี่ลองแล้วไม่ได้นะครับเนาะและเรามาแจกบัตร Garena กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ได้จริงนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะได้จริง ๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นๆแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนใส่ซ้านะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้แล้วนะครับพูดได้ว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่แจกประมาณอ่า สองพัน นะครับเนาะก็เรียกได้ว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะครับเนาะถ้าตีเป็นบัตร Garena นะครับก็บัตร สามร้อย บาท สองใบนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีนะครับเนาะสองรางวัลนะครับก็คือรางวัลแรกนะครับ หนึ่งพันหกสิบ เพชรรางวัลที่สอง หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะและการใส่หรือว่าการรับนะครับเนาะก็คือทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและคอมเมนต์นะครับทุกคนและเอาบัตร Garena ในคลิปนี้เลยนะครับไม่ได้ว่าจะไปแจกในใต้คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับพี่จะขึ้นให้คนไหนเร็วคนนั้นได้นะครับทุกคน แต่ถ้าช้าก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ เพราะว่าพี่มีรางวัลปลอบใจอยู่นะครับเนาะอยู่ในคลิปนะครับ ทุกคนก็เรียกได้ว่าอยู่ท้ายคลิปนะครับมีรางวัลปลอบใจอยู่นะครับ ทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมของพี่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้แจกสองใบแล้วกันนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ขึ้นบัตร Garena ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครเร็วใครได้นะครับเนาะรีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับถ้าคนไหนอยากได้ก็รีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่า น้อยมากนะครับที่หลายๆคนจะแจกในช่องนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้เพชรมาแจกให้แล้วนะครับทุกคนอยากได้เพชรก็แจกเพชรให้นะครับอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็แจกของให้แบบฟรีๆถ้าไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับหรือว่าตอบแทนละกันนะครับและคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะสำหรับรางวัลปลอบใจนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของห้าร้อยกว่าเพชรนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับทุกครั้งต้องคอมเมนต์นะครับเวลาพี่แจกพี่แจกผ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้ก็คือคลิปนี้ถึง ห้าพัน คนดูก็มาทวงเพชรได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องทักหาพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทักหาเองนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองเพชรแบบฟรีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับเนาะรับเพชรไปแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนวันนี้แจกให้แล้วนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย